สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน กุยช่ายอาแปะ พิกัดตลาด เคหะเทพประสิทธิ์พัทยานะครับ ร้านนี้นะครับผมขายดีนะครับ
40 140จ้า
ตัวนี้จะเป็นแบบทอดนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ40 50 40นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แบบทอดรอสักครู่นะคะมีใครเอานึ่งอย่างเดียวบ้างคะ
จะมี แบบทอดแล้วก็แบบนึ่งนะ
นึ่งอย่างเดียวเข้ามาได้เลยแบบทอดรอ2 นาที
นี่นะลูกค้ามาถึงก็หยิบบัตรคิวได้เลยนะครับ
นะคะ
ตัวนี้จะเป็นแบบนึ่งใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะนี่เป็นแบบนึ่งนะคะทานได้เลย
ครับผม
แถมไปด้วย
มี2ราคาเนาะ
มี2ราคาค่ะ40กับ50เลยจ้ะ
40กับ50นะครับ ขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
40 บาท ค่ะ
ขาย วันไหนบ้างครับ
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ5 โมงถึง4
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ทุ่ม
5 โมงถึง4 ทุ่มนะ โอ้
เจ้า มีใครเอานึ่งอย่างเดียวบ้างคะแต่ทอดรอ2 นาทีจ้ะ แบบนึ่งเข้ามาได้เลย
โอ้นี่คือที่เห็นด้านหลังนะครับผมนะ ที่เขาเตรียมมานี่คือเยอะเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ กุยช่ายอาแปะนะครับผม
ได้แล้วค่ะรอทอด
มีเบอร์โทรด้วยนะ 082-258-9638 นะครับผมแล้วก็ เพจ Facebook นะครับกุยช่ายอาแปะนะครับผม
100 บาท
นี่นะฮะ ลูกค้ามาถึงก็หยิบบัตรคิวได้เลยนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ราคานี่คือมี2อย่างนะ
มีใครเอาเรื่องอย่างเดียวบ้างจ้ามาได้เลย40
40 กับ50 บาทนะครับ
บาท
ตอนนี้คือที่เป็นตัวทอดนี่คือขึ้นไม่ทันนะครับ จะมีที่หน้าร้านก็เป็น ที่เป็นตัวนึ่งนะ ทั้งหมดนี่คือมี3ไส้นะครับ
40 บาทจ้า มีใครเอานึ่งอย่างเดียวบ้างจ้านึ่งอย่างเดียวมาสั่งได้เลยจ้ะแบบทอดรอ2 นาทีจ้ะ เอาขึ้นแล้วแบบทอดขึ้นแล้ว
เดินไปเดินมาเลยครับ
เสร็จแล้ว ของเราจากนั้นค่ะเท่าไหร่
แบบทอดนี่คือเดี๋ยวรอก่อนนะครับทอดไม่ทันนะครับตอนนี้นะ เป็นไงพี่มาอุดหนุนบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
ครับผม
ส่วนมากออนไลน์เอา
ครับ คือสั่ง foodpanda Grab อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อครับผม
ค่ะ
ก็มี LINE MAN นะครับผมแล้วก็ foodpanda แล้วก็ GrabFood นะครับผม ก็โทรมาสั่งได้นะครับ ค่าส่งเท่าไหร่พี่ มีค่าส่งไหม
ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี
อ๋อตอนนี้คือทางร้านนี่คือมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับผมนี่คือผมถามจากลูกค้านะครับ คือแม่ค้าเขาไม่ว่างนะฮะ นี่นะแบบทอดขึ้นมาแล้วนะครับ ทอดจะสีสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ กุยช่ายอาแปะนะฮะตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับผมขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็แวะมาอุดหนุนได้นะฮะร้านนี้ ราคา 40 บาทแล้วก็50 บาทนะครับ แบบทอดนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับไส้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นไส้กุยช่ายค่ะ
ไส้กุยช่ายนะครับผม
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยนะครับ ขายดีทุกไส้ทุกหน้าเลยนะครับ ทอดไม่ทันนะฮะ นี่นะร้านนี้ก็แม่ค้านะครับผมนะ น่ารักนะครับ
มาเลยค่ะ เอาไม่ใช่ค่ะ เอากุ้ยช่าย3 ชิ้นแล้วเอาหน่อไม้6 ชิ้น 50 บาท อะไรค่ะ 46จ้ะ
ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะฮะ
ทอน50 46 46อยู่นี่นะคะค่ะ ใช่11
น้ำจิ้มมีกี่อย่างครับ
น้ำจิ้มมีอย่างเดียวเลยค่ะ
มีอย่างเดียวนะครับผม
น้ำจิ้มจัดจ้านนะจ๊ะ ครบรสเลย
เนี่ยนะลูกค้านะ ที่ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับผมมี นักท่องเที่ยวนะฝรั่งก็ยังเยอะอยู่นะครับผมช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมก็ลูกค้าก็ยังมาเดิน เยอะอยู่นะครับ
อันนี้2 2 2
ขายดีมากนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เป็นกุยช่ายนี่บัตรคิวนะครับมาถึงก็ หยิบบัตรคิวรอได้เลยนะ
อันนี้2
แบบทอดนี่ก็ขายดีนะฮะทอดไม่ทันเลย
เอาเผือกไปหนึ่งนะเผือก 9 ชิ้น 9 ชิ้น 50 บาทเนาะ
ทอดกันอยู่ด้านหลังนะครับ
50 บาท เราชนะ50คิว48จ้า ค่ะ เอา9 ชิ้น 9 ชิ้นนะคะ เอาอันนี้ไส้อะไร อันนี้ไส้หน่อไม้ มีเผือกอยู่
มันมีไส้หน่อไม้ด้วยนะฮะ
เอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ แล้วก็ไส้หน่อไม้
ตัวนี้เป็นไส้หน่อไม้นะ
มีไส้หน่อไม้ค่ะ มีไส้เผือกด้วยนะคะ เผือกแต่ว่า
ตัวนี้เป็นเผือกนะ
กำลังทอด
คือทอดไม่ทันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทอดไม่ทันนะ
อร่อย อร่อย
นี่ฝรั่งยังบอกว่าอร่อยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ตัวนี้คือขายมานานหรือยังครับที่นี่
ประมาณ4 ปีได้แล้วค่ะ
ขายมา4 ปีแล้วนะครับผมมีกี่สาขาครับ
ที่นี่ที่พัทยาประมาณมี3 สาขาค่ะมีแม่ค้ารับไปขายด้วย
ที่พัทยานี่คือ มี3 สาขานะ
ใช่ค่ะ ก็มีที่อื่นด้วย
ครับผม
สแกน
นะ กุยช่ายอาแปะนะครับผม
50จ้ะค่ะทอน 45
ตอนนี้ที่พัทยานะคือมี3 สาขานะครับ
ค่ะ ค่ะ เราชนะ ได้ค่ะ
ราคา 40-50 บาทนั่นคือไม่แพงนะครับผมได้กินของอร่อยๆคุณภาพนะครับ
บัวลอย1ถ้วยใช้เราชนะ เราชนะ70 บาท เดี๋ยวพี่เราสักครู่นะจ๊ะ 51
แตกต่าง
วันนี้ตอนนี้นะถึงคิวที่51แล้วนะครับ วันหนึ่งนี่คือขายกี่คิวครับเนี่ยกี่
วันหนึ่งประมาณ200 กว่าคิวค่ะ
200 กว่าคิวนะครับผมโอ้โหครับผม ไม่ธรรมดานะฮะ วันหนึ่งนี่คือ200 กว่าคิวนะนี่นะฮะลูกค้ามาถึงก็หยิบบัตรคิวได้เลยนะครับ ขายดีทุกไส้เลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้จะเป็นแบบนึ่งนะ แบบนึ่งก็ขายดีนะฮะ
กล่อง
นี่นะ
2 กล่อง
ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้50 บาทจ้ะ
50 บาทนะครับผม9 ชิ้นนะแบบ
9 ชิ้น90 บาทค่ะพอ10
แน่นๆเลย
บาท มาได้เลย ค่ะ ได้เลยค่ะ 9 ชิ้นนะคะ ผักเกี๊ยว 50 บาทค่ะ ทอน45มาได้เลยจ้ะคิว54 5 บาท5 บาท เดี๋ยวรอสักครู่นะ
แบบทอดขึ้นไม่ทันนะครับ เดี๋ยวกำลังมา นี่นะตอนนี้ก็ถึงคิวที่54แล้วนะ มาแล้วนะครับแบบทอดนะครับ นี่นะครับทอดขึ้นมาใหม่ๆนะครับร้อนๆเลยนะครับ
ม33 50 บาท คิว54
ต่อไปเป็นบิน54แล้วนะครับ
หยิบที่เหลือไปเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับเนี่ยตัวนี้
อันนี้เป็นไส้เผือกจ้ะ
ไส้เผือกนะที่ไม่ได้ทอดนะที่แบบนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งนี่คือ200กว่าคิวนะครับผมขายดีมากนะฮะ ก็แวะมา เยี่ยมเยียนแวะมาอุดหนุนแวะมาชิมได้นะครับผมร้านนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เด็ดเลยนะครับ กุยช่ายอาแปะนะฮะ
ไอ้55กินไหม นี่ค่ะกล่อง40 50หลายออเดอร์ครับนะ พนักเก็บบัตรคิวหน้าร้านได้เลยนะจ๊ะ
นี่นะครับผมที่เห็น ตรงนี้นะที่ห้อยอยู่นี่คือเป็นบัตรคิวนะครับ ลูกค้ามาถึงหยิบได้เลยนะ ให้ดูนะตัวนี้เป็นแบบทอดนะครับ
นี่40 บาท
อันนี้40 บาทนะ ครับผมเต็มกล่องเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คิว56ค่ะ
แป๊บเดียวคิว56แล้วนะ
อันนี้อันนั้นอย่าง
นี่แล้วก็เป็นน้ำจิ้มนี่คือเป็นน้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับผม
ได้หน่อไม้กับเผือกอย่างละ2 กล่อง40 50เลยค่ะ40 40แยกถุงไหมคะ แบงบูแอน เป็นแค่นี้ได้แล้ว
ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่นะ
ขอบคุณมากค่ะ ได้เลย50 บาท50 บาทนะคะ ไม่เอาแบบทอด ไม่เอาทอดนะคะแบบนึ่งมีหน่อไม้ ได้ส่งได้ไหม50 บาทได้เลยค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไม่ใช่ไหมคะ 50 บาท เอา56ค่ะ แล้วอ่ะตอน9 9 5ไอ้9 เอาไม่ทอดแพงด้วยค่ะ
ดูจากลูกค้านะครับผมนี่
50
ไม่อร่อยจริงนี่คือ ไม่เยอะขนาดนี้นะฮะ อร่อยมากอร่อยมากเด็ดมากร้านนี้
50ค่ะทอน50คิว58จ้า
แป๊บเดียวนะครับผมถึงคิว58แล้วนะ
บัวลอยสองถ้วย ร้านกุยช่ายอาแปะนะคะ อยู่ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์ค่ะ พัทยา
ครับผม
อยู่ ตรงศูนย์อาหารเลยนะคะ แวะมาได้เลย
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับร้านกุยช่ายอาแปะนะครับผมที่ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับผมก็แวะมาอุดหนุนได้นะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
80